อืม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อวันนี้เด้อวันนี้ วันหยุดครับวันหยุด หลังจากตื่นแต่เช้ามากก็เอาอาหารให้ไก่
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน
แล้วก็เลยเพิ่งปลูกผักครับมาหันนี่เดี๋ยวผักให้มันใหญ่ก่อนปลูกผักกระสอบเดี๋ยวสิให้
ตั้งกล้องไกลเนาะ
ภรรยาเราทายให้เบิ่งเนาะ
นะ ให้เพิ่นเบิ่งก่อนว่ามีหยังไล่แมงวันแหน่เด้อ
แนวอยากแนวกินบ่มื้อนี้ก็บ่หลายมื้อนี้
อันนี้หอยแมลงภู่
หอยแมลงภู่ส้มตำ
ส้มตำ
ผักบุ้งในคลอง อันนี้ก็ผักเพื่อนบ้านเพิ่นให้มา
อันขวดเขียวๆเกี่ยวบ่บ่เกี่ยวเนาะ
อันนี้บ่เกี่ยวครับ อันนี้สาบข้าว
อืม นะคะอันนี้เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
<laughs> เจ็กหน่อย
ถ่ายรูปกับข้าวโอเค อ่ะเซิ้นแซ่บละล่ะ ตั้งกล้องกันไกลโพดวะ โอเค
ให้ เอฟ ซี ก่อนจักหน่อย
เสียงสิบ่ค่อยได้ยินเลยเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีวันหยุดนะคะ เห็นบ่เนาะ เห็นอยู่ดอกเนาะ ห่อนเพื่อสิเฮ็ดกับข้าวแล้ว แมงวันหลายหลายเปิดไอ้ฝาหม้อไว้ใส่เปลือกมัน
แซ่บครับพี่น้องแซ่บ
มันก็มีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยหอยจอยหรือเปล่า
เพิ่นว่าหอยเทอรี่เพิ่นว่า เทอรี่กับเทอรี่เท่านั้นตัว
แมงวันเนาะ
ถ่ายรูปจักหน่อย
ตามซบสมเผ็ดๆเลย มันใหญ่ใส่มือแล้วพี่น้อง ถือบักตำส้มถือบักพริกเงาหน่อยหนึ่งเสียเลย กินมา ว่าสิบ่กินข้าวนะ อ้วน กินหอยกับส้มตำเล่นนะจ๊ะ อืม ทั้งวันก็หลายหลาย มื้อนี้หยุดมื้ออื่นเฮ็ดงาน
เล่นกันเลยพี่น้องจักหน่อย ก่อนสิกินข้าวบ่มีแรง
เป็นหยัง
โทรศัพท์ <laughs> ส่งไลน์ให้ เอฟ ซี ก่อนครับ
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง วันหยุดของหลายๆท่านเนาะ น้อยๆก็มี น้อยๆก็มี เอาเบิ้งสองผัวเมียสิกินเบิดบ่ไปเรื่อยๆ
บ่ฟ้าวแล้วมื้อนี้
มื้อนี้วันหยุด
โทรศัพท์นี่สิห่างแล้วมั้งนี่วะ บอกให้เมียซื้อให้ใหม่ตินี่ว่าสิซื้อให้มื้ออื่น
วันหยุดวันสิตื่นสาย ก็อดบ่ได้ คนมันเคยตื่นเช้าเนาะ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาก็สายแล้วครับ
โอ้ยแมงวัน บ่กินเบิดก่อนเด้อเนาะ
อืม
หอยมีแต่หน่วยน้อยๆ ว่าสิเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เลยบ่เฮ็ด อยากกินตำส้มบ่ได้กินตำส้มหรือส้มตำเนี่ยโดนแล้ว ยั่วๆจ้า อืม คือบ่พริกเน่า
อืม
กินมาเลยศูนย์
อื้อหือ
เห็นไหม
บ่ใส่พริกแห้ง
ไปเลยผสม อืม การหลายๆโรงงานหลายๆบริษัทก็ มีหยุดเนาะ จ่ายเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นกำลังใจให้ ทุกคนนะคะ สู้ ยิ้มสู้เข้าไว้ หนึ่งโดนโผดบ่เหี่ยวหรือมันเหี่ยวอยู่แล้ว
โลจักบาทนะแม่
โลละหกสิบ
โลละหกสิบ
สองโล
สองโลต้มเหี่ยวเบิด ต้มโดนโพด
อืม อืมมันตัวเล็กอยู่แล้ว
ปกติมันต้มให้เปลือกมันอา
เออนี่นี้น่าจะนานเกินไป เหี่ยวเบิด
แซ่บพี่น้อง
ฮ้อน แล้วมากินนอกบ้าน
ร้อยบ่เหลือเนื้อบ่หอยแล้วครับต้ม
มันหน่อยอยู่แล้วหรือเปล่า หอยบางตัวก็อวบอยู่เลย
เพื่อนบ้านที่เราต้มสู่แกมเรามื้อนั้น ตัวใหญ่
ไหน ฮะ
นิด ต้มนั่นแหละต้มข้าวเดียว ต้มเพราะมันอาด
โทษที ครั้งแรก ก็แป๊บเดียวกับมาแล้ว
อืม ผักปลอดสาร ผักบุ้งในคลอง ยอดเจ้าของไว้กินหากว่าเราให้ไก่
หอยมันหน่อยหอยมันจอย หอยมันน้อย หิวข้าว
มันหัวโตจั่งซี้ล่ะต้มโลด
อืม เดี๋ยวเอามา
ขออนุญาตเด้อครับ
ชาเขียว
ชาเขียวจังมา
เก็บปลาขาได้ ปลาขา
ผักบุ้งยอดงามงาม
อืม สุดหนัก ปลาขาป่ะ เผ็ดอยู่เด้อ โอ้ผ่านเลย โอเค ตัวน้อยมันจอย
เขาเรียนไม่จอยหรอกมันแบบนี้ล่ะ
โอเคลาพี่น้องไปก่อน เราจะมาเจอกัน มื้อหน้า มื้อวันหยุดนะจ๊ะ เสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่ไม่ได้ทำงาน อาจจะถ่ายคลิปลงเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ต้องลา ทุกคนไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวว่าจะมาเบิ่งว่าเมนูหยังนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ